สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอาจบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะเมื่อวานคุณอาจก็ได้ทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะคะว่านอกจากประวัติศาสตร์กระแสหลักซึ่งนำโดยจอร์จเซเดนะคะกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ครับ อืม แล้วก็ดำรงราชานุภาพ
รัชกาลที่หก
แล้วก็หลวงวิจิตรวาทการ
ค่ะยังมีประวัติศาสตร์อีกกระแสหนึ่งนะคะซึ่งเขียนขึ้นมานะคะคัดค้านกับกระแสหลักนี้นั่นก็คือการอธิบายเรื่องทาสและก็ระบบศักดินาของสังคมไทย
อืม ครับ ใช่ครับ อืม อืม
โดยจิตรภูมิศักดิ์นะคะแต่ก็น่าเสียดายที่ว่าประวัติศาสตร์นิพนธ์
ครับ
ซึ่งอยู่ในแนวทางที่จิตรภูมิศักดิ์วิเคราะห์เอาไว้เนี่ยไม่ได้มีอิทธิพลต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ของสังคมไทย
ครับ อืม
ในวงกว้างมากนักนอกจากจะได้รับการศึกษาจากนักวิชาการ
ครับ อืม
ในกลุ่มนักวิชาการกลุ่มไม่ใหญ่นัก
ครับ อืม
อย่างไรก็ตามนะคะต้องย้ำให้กับคุณผู้ชมทราบว่าทั้งสองสายนะคะเป็นสิ่งที่เรียกว่าประวัติศาสตร์นิพนธ์ก็คือการการสร้างชุดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไม่ได้แปลว่ามีความจริงมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันนะคะ
อืม ครับอืม
แขกพยายามจะบอกว่าทั้งทั้งสองสกุลเนี่ยอาจจะมีความจริงพอๆกันความไม่จริงพอๆกันแต่มีลักษณะของความเป็นการสร้างชุดหรือว่าองค์ความรู้เพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยเท่าๆกันคือมีความเป็นนิพนธ์นะคะ
อืม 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 ครับ
มีความเป็นการแต่งประวัติศาสตร์ขึ้นมาเท่าๆกันนะคะ
อืม อืม หมายถึงว่ามุมมองในการที่เขาจะเรียกว่า approach เนี่ย อาจจะต่างกัน
อันหนึ่งเนี่ยมาจากสายที่มองเรื่องชนชั้น
อืม ครับอืม
การต่อสู้ทางชนชั้นเป็นหลักนะคะอีกสายหนึ่งก็เอ่อ
อืม
แม้แต่สายของจอร์จเซเดมาจนถึงหลวงวิจิตรวาทการเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะมีจุดเน้น
อืม ครับ
จุดเดียวกันทั้งทั้งหมดนะคะอย่างไรก็ตามเพื่อที่จะไม่ได้ถลำไปพูดเรื่องประวัติศาสตร์นิพนธ์มากเกินไปเนื่องจากวันนี้
อืม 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 ครับ อืม อืม
เราจะมาโฟกัสกันเรื่องทาสคุณอาจ
ใช่ เมื่อสักครู่ในห้องแต่งตัวนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ เจอคุณปลื้ม คุณปลื้มก็ถามคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากว่าที่เราพูดบอกว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องทาสกันว่า
ค่ะ
แล้วตอนนี้ คนที่เป็นลูกหลานทาส
คือใคร
คือใครขึ้นมาเราก็อืมตอบไม่ได้เหมือนกัน
คุณ คุณผู้ชมเคยตั้งคำถามนี้ไหมคะว่าใครในเมืองไทยปัจจุบันเนี่ยที่มีบรรพมีบรรพบุรุษเป็นทาส
ครับ อืม อืม พระบุรุษเป็นทาส
เราจะสามารถจินตนาการได้ไหมคะว่าจะมีคนไทยลุกขึ้นมาบอกว่าชีวิตที่รุ่งเรืองฉันมาจากทาส
อืม
โอ้ดิฉันภูมิใจมากเลยค่ะ
อืม
บรรพบุรุษของดิฉันเป็นทาสมาก่อน
อืมถ้าจะจำอืม
นึกออกไหมว่าจะมีการพูดแบบนี้ได้ในสังคมไทยอ่ะคุณอาจ
ครับ อืมสังคมอเมริกันมีการพูดนะฮะถ้าจะจำกันได้เออรุ่นเราเนี่ยจะทันนะฮะเออภาพยนตร์เรื่อง Roots นะฮะที่เป็นเอ่อซีรีส์นะฮะของอเมริกานะฮะที่ฉายเอ่อทางช่องสามนะฮะในทศวรรษประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยเออเขาจะพูดถึงเรื่องทาสซึ่งสร้างมาจากนวนิยายชื่อ Roots นะฮะแล้วก็คุณต้าคินเต้เป็นตัวเอกของเรื่องเอ่อเรื่องนี้ซึ่งคนที่เขียนนวนิยายเรื่องนี้คือเป็นลูกหลานของคุณต้าคินเต้แล้วก็คือเขียน
ค่ะ
เอ่อเรื่องของบรรพบุรุษตัวเองที่เป็นทาสว่าเป็นมาอย่างไร เราก็จะได้ยินเสียง voice นะฮะเสียงของคนที่เป็นทาสนะฮะแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะฮะในยุคนั้นจากผ่านจากนวนิยายเรื่องนี้
ซึ่งแตกต่างจากของไทยมาก
ครับ อืม
ในขณะที่ไม่ต้องเอ่อย้อนไกลไปถึงรูทก็ได้ค่ะคุณอาจตัวประธานาธิบดีโอบามาหรือว่าตัวของมิสซิสโอบามาเองก็ตามมิเชลโอบามาก็สามารถพูดนะคะในการหาเสียงใน
ครับมิเชลโอบามา
speech
ครับ
พูดถึงบรรพบุรุษของคนผิวดำ
อืม
ซึ่งเป็นทาสอย่างภาคภูมิใจว่าคนเหล่านั้นคือเป็นคนที่มีส่วนในการสร้างความเป็นอเมริกันขึ้นมา
อืม ครับ อืม
มีนักวิชาการผิวดำที่ศึกษาเรื่องทาสนะคะแล้วก็พูดจากเสียงหรือจากจุดยืน
ครับ อืม
ของคนที่เป็นทาสแม้ว่าจะไม่มากนัก
อืม อืม
แต่ก็มีแต่สำหรับสังคมไทยแค่เข้าใจว่าเป็นเรื่องที่คนไทยเองก็ไม่เคยถามกันเลยว่า
อืม ครับ อืม
ทำไมเราจึงไม่มีการเขียนประวัติศาสตร์ของทาสจากเสียงของลูกหลานของทาส
อืม
ลูกหลานของคนที่เคยเป็นทาสในเมืองไทยปัจจุบันนี้เป็นใครอยู่ที่ไหน
ครับ อืม อืม
ซึ่งแขกก็ตอบคุณปลื้มไปอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจก็บอกว่าก็พวกเราที่ไม่ใช่ลูกจ้าแบบคุณปลื้มนี่แหละค่ะ
อืม ครับ อืม
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไพร่หรือทาสทั้งนั้น
แล้วก็รวมถึงว่า
บรรพบุรุษก็เป็นทาสกันมาทั้งนั้น
แล้วก็รวมถึงว่าไม่ใช่พวกที่เป็นลูกเชื้อสายจีนก็จะต้องเป็นทาส
แต่เชื้อสายจีนคุณก็ต้องอย่าลืมว่าคุณก็เป็นกุลีแรงงาน
อืม แต่หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในสังกัดอืม
ที่มาขายแรงงานนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า
ครับ อืม อืม
การเข้ามาของกุลีจีนเนี่ยค่ะ
ครับ
นำมาซึ่งการเลิกทาสอย่างไรด้วยเพราะฉะนั้นคุณอาจวันนี้ไข่ก็เลยจะนำเอาบทความนะคะของอาจารย์อภิชาติ
อืม ครับ อืม
สถิตนิรามัยนะคะซึ่งตีพิมพ์อยู่ในเว็บไซต์ไทยพับลิก้า
ครับ อืม ครับ
ว่าด้วยประวัติศาสตร์ฉบับย่อ
อืม
ของการเลิกทาสและไพร่สยาม
ครับ
เรามักจะพูดกันอย่างผิวเผินมากเลยค่ะว่าเรามีการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วการเลิกทาสนั้นก็เป็นไปโดย
อืม อืม
สุขสงบสันติไม่มีการต่อต้านไม่มีการต่อสู้
ครับ ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อครับ
ทุกอย่างเป็นไปก็ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะอะไรอะไรที่เป็นไทยนี่มันดีหมดเลย
อืม สันติอืม สันติวิธี
มาดูกันว่ามันการเลิกทาสนั้นนั้น เป็นเพราะว่าเจตจำนงขององค์พระมหากษัตริย์ลำพังแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
อืม อืม อืม
หรือว่ามันมีเงื่อนไขปัจจัยทางสังคมเศรษฐกิจอื่นๆ
ครับ อืม
ที่นำไปสู่การเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาคุยกันต่อว่าการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้าได้เกิดขึ้นท่ามกลางเงื่อนไขอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
อืม ครับ เมื่อช่วงที่แล้วนะฮะคุณคำผกาติดค้างไว้ด้วยเรื่องประวัติศาสตร์ฉบับย่อว่าด้วยการเลิกทาสและไพร่สยามนะฮะของคุณอภิชาติสถิตนิรามัยนะฮะที่เขียนไว้ขึ้นมานะฮะลอง
อาจารย์อภิชาติสอนเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคุณอาจ
ครับ อืม
แล้วก็เรื่องการเลิกไพร่เลิกทาสนี่เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษของคุณเยอะมากเลยค่ะ
อืม ใช่ครับหลังจากที่อ่าน
เพราะฉะนั้นคุณนั่งนิ่งๆนะคะดิฉันจะเล่าให้ฟังมันเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษของคุณอย่างไร
ครับ ทราบดีครับ
อ่ะฟังไว้นะ
อืม
อ่ะมาดูกันนะคะว่าการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นเกิดขึ้นท่ามกลางเงื่อนไขของอะไรบ้าง
ครับ อืม อืม
อาจารย์อภิชาติบอกว่ามันเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขสามประการด้วยกันก็คือหนึ่งการขยายตัวของการค้าและระบบตลาด
ครับ อืม ครับ
สอง ความขัดแย้งระหว่างกษัตริย์และขุนนางในการควบคุมแรงงาน
อืม
สาม การปฏิรูปเพื่อรวมศูนย์อำนาจรัฐเข้าสู่กรุงเทพคุณอาจ
อืม
มาดูข้อที่หนึ่งก่อน
ครับ
ว่าการค้าและระบบตลาดนั้นนะคะมาเกี่ยวข้องกับการเลิกทาสอย่างไร
ขยายตัว อืม ครับ
ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ค่ะคุณอาจมีการเซ็น
อืมรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะ
มีการเซ็นสนธิสัญญาบาวริง
ครับ
การค้าระหว่างประเทศของสยามนะคะ
อืม
ได้มีการส่งออกข้าวเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก
ครับ
ขณะเดียวกันนะคะเรือกลไฟระหว่างจีนตอนใต้กับสยาม
อืม
ก็ทำให้มีแรงงานจีนอพยพเข้าสู่กรุงเทพ
ครับ
ในปริมาณที่มหาศาลเลยคุณอัดเนื่องจาก
อืม อืม
ในสยามมีค่าแรงสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอ้
การเพิ่มขึ้นของกรรมกรจีนค่ะที่เป็นแรงงานรับจ้างไม่ใช่แรงงานของไพร่และทาสที่ถูกเกณฑ์แล้วก็บังคับให้ทำงานโดยไม่มีค่าตอบแทนนะคะ
อืม
ย่อมทำให้กรรมกรจีนเนี่ย
ครับ
ทำงานมีประสิทธิภาพกว่าไพร่หรือทาส
อืม อืม
ดังนั้นมันจึงคุ้มกว่าค่ะคุณอาจที่ ผู้ปกครองเนี่ยจะจ้างกุลีจีน
จะจ้างแรงงานจีนอืม
มาทำงานแทนการใช้แรงงานจากไพร่เพราะฉะนั้นก็เลยมีการอนุญาตให้ไพร่จ่ายเงินทดแทนทดแทนการเกณฑ์แรงงานได้
อืม ทดแทน อืม
ทีนี้พวกไพร่
อืม
ทำยังไงจะเอาเงินมาจ่ายค่าทดแทนแรงงาน
ครับอืม
นะคะ พวกไพร่ก็เลยเอ่อไปปลูกข้าวขาย
อืม
มันก็สอดคล้องกันพอดีนะคะ
นะ ว่าตอนนั้นข้าวก็เริ่มจะส่งออก
เป็นสินค้าส่งออกนะคะพวกไพร่เนี่ยไม่อยากมาถูกเกณฑ์แรงงานไม่อยากถูกเกณฑ์แรงงานก็เอาเงินไปให้มูลนายของตัวเอง
ค้าส่งออก อืม อืม ครับอืม
มูลนายของตัวเองได้เงินจากไพร่ก็เอาไปจ้างแรงงานกุลีจีนมาทำงานแทน
อืม อืม
ในรัชกาลที่ห้าค่ะไพร่หลวงต้องจ่ายเงินเก้าถึงสิบสองบาทแทนการถูกเกณฑ์แรงงานนะคะต่อมาลดลงเหลือหกบาท
ครับ อืม อืม
ในช่วงปี สอ พันสี่ร้อยสี่สิบ ถึงสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ อืม
ต่อมาจึงยกเลิกระบบเกณฑ์แรงงานไพร่
อืม
แล้วหันมาเก็บภาษีรัชชูปการแทน
อืม
รวมทั้งออกหมายเกณฑ์ทหารในสามปีถัดมา
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาทดแทนการเกณฑ์แรงงานของไพร่และนำไปสู่การยกเลิกไพร่ในเวลาต่อมาก็คือ
อืม ครับ ก็คือภาษี
การเก็บภาษีรัชชูปการแล้วก็การเกณฑ์ทหาร
อืม เกณฑ์ทหารอืม
ในขณะเดียวกันก็ใช้เงินไปจ้าง
แรงงานจีน
แรงงานของกุลีจีนมาทำงานแทน
อืม ปกติเราจะมีภาพแค่สนธิสัญญาบอริงว่าเป็นสนธิสัญญาที่ทำให้เนี่ยไทยเสียประโยชน์นะฮะเป็นภาพหมาป่ากับลูกแกะที่จะเคยชินกันแต่ว่ามันมีมิติอื่นๆที่จากงานชิ้นนี้ที่ได้บอกได้ด้วยนะฮะ
นะคะ นะคะแล้วมาดูประการที่สอง ว่าเป็นการคานอำนาจระหว่างกษัตริย์และขุนนางในการควบคุมแรงงานคุณอาจบอกว่าการอนุญาตให้จ่ายเงินแทนการใช้แรงงานไพร่ทำให้กษัตริย์ได้ประโยชน์ในขณะที่ขุนนางเสียประโยชน์
ครับ อืม อืม
เพราะเงินที่ได้จากไพร่เนี่ยจะไปสู่กษัตริย์มากกว่า
อืม
หมายถึงเงินภาษีรัชชูปการเนี่ยคราวนี้มันจะเดินตรงไปสู่กษัตริย์
ครับอืม อืม
มันจะได้ไปไม่ได้ไปอยู่ในมือขุนนางตระกูลบุญนงบุญนาคอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ
ร้อนร้อนหนาวหนาวหลังจากที่พูด
พวกขุนนางก็ไม่สามารถใช้แรงงานและควบคุมไพร่ที่จ่ายเงินได้อีกต่อไป
ครับ
ทีนี้อย่าลืมว่าก่อนที่รัชกาลที่ห้าจะทำการรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางการคานอำนาจระหว่างกษัตริย์กับขุนนางนั้นอยู่ที่ความสามารถในการควบคุมไพร่และทาสของขุนนาง
น่าเข้าสู่ศูนย์กลาง กับขุนนาง อืมครับ
จะเป็นอำนาจต่อรองทางการเมืองที่สำคัญที่สุดของขุนนางสยามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะฉะนั้นการปฏิรูประบบไพร่นี้นะคะจึงเป็นการลดทอนอำนาจของขุนนางโดยตรงซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในมาตรการการปฏิรูปการปกครองของรัชกาลที่ห้า
ครับอืม อืม อืมเหมือนสำนวนที่เขาว่าสั่งสมไพร่พลกำลังใช่ไหม
พูดให้ง่ายที่สุดก็คือว่าการที่รัชกาลที่ห้าอยากจะเลิกไพร่
อืม อืมเลิกทาส
และอยากจะเลิกทาสก็เพื่อที่จะทำให้ขุนนางอ่อนแอลง
ครับไม่สามารถสั่งสมไพร่พลกำลังได้
เป็นการตัดกำลังขุนนางนั่นเองแล้วก็เป็นการรวบรวมอำนาจเข้าสู่ตัวของพระมหากษัตริย์เอง
ใช่ อืม เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์
นะคะ การยกเลิก <coughs> การค่อยๆยกเลิกระบบทาสก็เกิดขึ้นในบริบทเดียวกันนะคะจำนวนทาสที่อยู่ใต้การควบคุมของขุนนาง ก็คือฐานอำนาจของขุนนางนะคะทีนี้เพราะอะไรรัชกาลที่ห้าถึงค่อยๆยกเลิก
อืม
ระบบทาสนะคะ
อืม ไม่งั้นขุนนาง
ใช้เวลานานถึง สี่สิบเอ็ด
ครับ
ปีเชียวนะคะคุณอาจถึงจะสามารถเลิกทาสได้ทั้งหมด
อืม
ประเด็นก็คือเพื่อที่ลดแรงต้านทานจากพวกขุนนาง
อืม ใช่ขุนนางจะได้ไม่หือไม่หือได้นะ
นอกจากนั้นนะคะวิธีที่จะชดเชยให้กับการสูญเสียอำนาจของการควบคุมไพร่พล
ครับ
แล้วก็แรงงานของขุนนางนะคะ เอ่อกษัตริย์ก็เลยใช้วิธีนี้นะคะก็คือใช้เรื่องที่ดินค่ะ
อืม
ที่ดินนะคะทุ่งนาเนี่ยเริ่มมีราคาสูงขึ้นมีมูลค่าสูงเพราะว่าข้าวเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญเพราะฉะนั้นจึงมีการ
ครับ อืม อืม
ให้ที่ดิน
พระราชทานที่ดิน
นะคะแก่ขุนนางแทนทีนี้ขุนนางก็รู้สึกว่าการครอบครองที่ดินเนี่ยมันมีกำไร
อืม อืม ใช่
มากกว่าที่จะครอบครองทาสเพราะฉะนั้นแรงที่จะต่อต้านการเลิกทาสก็ค่อยๆอ่อนกำลังลงเพราะฉะนั้นพวกขุนนางและก็ชนชั้นสูงนะคะ
อืม ครับ อ่อนลง อืม
เมื่อไม่มีทาสไม่มีไพร่อยู่ในการควบคุมของตัวเองแล้วแต่ได้ที่ดินมาอยู่ในมือ
อืม ครับ
คนเหล่านี้ก็จึงหันไปพัฒนาที่ดินแทน
อืม
แล้วก็ไปถือครองที่ดินเพื่อเก็งกำไร
ครับ
อย่างเช่นการขอสัมปทานขุดคลองรังสิตของตระกูลบุญนาค
ใช่ครับ
นะคะ
อืม
นอกจากนี้รัฐสยามก็จะค่อยๆยอมรับกรรมสิทธิ์ของเอกชนในการถือครองที่ดินมากขึ้น
อืม
บางมุมนะคะที่เป็นแรงจูงใจในการเลิกทาสก็อาจจะเออเป็นแง่มุมทางศีลธรรมก็เป็นได้
อืม
นะคะอย่าลืมว่าแอนนาเลียวโนแวนเนี่ยเป็นคนให้รัชกาลที่ห้าสมัยเด็กๆเนี่ย
ครับ อืม คนที่มีอิทธิพล ใช่อ่าน
อ่านหนังสือเอ่อ
กระท่อมน้อยลุงทอม
นะคะซึ่งพูดถึงเรื่องการเลิกทาสใน
ครับ
อเมริกา
อืม
ก็อาจจะทำให้ตัวของรัชกาลที่ห้าเองเนี่ย ได้สัมผัสถึงประสบการณ์จาก
ครับ หนังสือ
ประเทศอื่นๆนะคะ
ครับ
อย่างไรก็ตามอาจารย์อภิชาติบอกว่าเราก็ต้องเข้าใจแรงจูงใจเชิงศีลธรรม นี้ในภาพกว้างขึ้นนั่นหมายความว่า
อืม
ถ้าสยามนะคะ
อืม
ต้องการได้รับสิทธิสภาพนอกอาณาเขต
ครับ
กลับคืนจากการที่เราไปทำสนธิสัญญาบาวริงในปีสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด
อืม เซ็นสนสนธิสัญญาบอริงมา อืม
สยาม ก็จะต้องแก้ไขระบบกฎหมายในประเทศให้เป็นอารยะมากขึ้น
อืม อืม
ให้เป็นอารยะในสายตาของตะวันตกค่ะเช่น กฎหมายเกี่ยวกับความเป็นทาส
อืม
รวมทั้งกฎหมายลักษณะครอบครัวและอื่นๆกฎหมายการเก็บภาษีด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืม อืม
การเลิกทาสของรัชกาลที่ห้านอกจากจะเป็นเหตุผลทางศีลธรรมล้วนๆแล้วเนี่ยคุณอาจ
ครับ
ก็เพื่อที่จะทำให้ชาติตะวันตก เห็นว่ามีการปรับกฎหมายให้มีความเป็นซีวิไลซ์มากขึ้นแล้วในสยามนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาคุยกันต่อถึงบริบทของการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ
อืม ครับ อืม เมื่อช่วงที่แล้วนะฮะคุณคำผกาได้พูดถึงว่าที่คุณคุณอภิชาติอาจารย์อภิชาติสถิตนิรามัยได้พูดถึงประเด็นสามประเด็นนะฮะที่ก่อให้เกิดการเลิกทาสขึ้นก็คือการขยายตัวของการค้าและระบบตลาดนะฮะความขัดแย้งระหว่างกษัตริย์และขุนนางในการควบคุมแรงงานและการปฏิรูปเพื่อรวมศูนย์อำนาจรัฐเข้าสู่กรุงเทพนะฮะได้พูดไปถึงแล้วสองหัวข้อนี่ประเด็นสุดท้ายการปฏิรูปเพื่อรวมศูนย์อำนาจรัฐเข้าสู่กรุงเทพนั้นคือเป็นยังไงครับ
ค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะคุณอาจเรื่องการปฏิรูปอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง
อืม ครับ
ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับข้อที่สอง
อืม อืม
นั่นก็คือการพยายามจะลดอำนาจของบรรดาขุนนาง
อำนาจ ครับ
ทีนี้เนี่ยในความเข้าใจของคนไทยทั่วๆไปคุณอาจเรามักจะเข้าใจว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี
อืม
สองสี่เจ็ดห้า มาเป็นระบอบประชาธิปไตยก่อนหน้านั้นเราเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาโดยตลอด
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นในเมืองไทย
ใช่ อืม
ในสมัยรัชกาลที่ห้าเท่านั้นเองคุณอาจ
ครับอืมแล้วก่อนหน้านั้นจะเป็นระบอบอะไรครับ
ก่อนหน้านั้นนะคะก็เป็นระบอบการปกครองที่ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นการปกครองที่มีไม่ไม่ได้เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชแต่ว่าประมุขเนี่ยประมุขของของรัฐหรือของอาณาจักรเนี่ยก็เป็นกษัตริย์
อืม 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 อืม
แต่กษัตริย์เนี่ยไม่ได้มีอำนาจอันสมบูรณ์อยู่ในมือเพราะว่ากษัตริย์จะต้องแบ่งอำนาจนั้นคุณอาจ
อืม อืม
กับบรรดาขุนนางต่างๆด้วย
อืม เรียกว่าระบอบราชาธิปไตยได้ไหมครับ
ประชาธิปมัน
ราชาธิปไตย
ราชาธิปไตยคือแขกไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะเรียกเรียกได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าราชาธิปไตยก็คือแปลว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ย
อืม อืมครับ อืมอยู่ที่มือของกษัตริย์อืม
อยู่ในมือของกษัตริย์ แต่อย่าลืมว่าในสมัยนั้นเนี่ยคำว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยยังไม่ถือกำเนิดขึ้น
อืม อืมไม่ถึงกำเนิดขึ้นอืม
ยังยังไม่มีคำว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นคำใหม่
ครับ อืม
ในปลายศตวรรษที่สิบเก้าแล้วนะคะ
ครับอืมอืม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้แยกว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชที่สมบูรณ์เราพูดอย่างนี้ดีกว่ามันเพิ่งจะเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นก็คือว่ารัชกาลที่ห้าสามารถริบ
อืม ครับ รัชกาลที่ห้า ครับ
อำนาจนะคะ
อืม
ที่อยู่ในมือขุนนางหรือเจ้าประเทศราชทั้งหมดเนี่ยมาไว้ในมือของตัวเองได้
อืมครับ อืม อืม
ทีนี้ก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นคำถามที่ดีก่อนหน้านั้นเนี่ยกษัตริย์เนี่ยแบ่งอำนาจกับขุนนางอย่างไรนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
แบ่งอำนาจนั้นก็คือว่าอย่างสมมติว่าการเก็บภาษีเนี่ยคุณอาจ
อืม
เอ่อจะมีขุนนางที่เป็นเจ้าภาษีในอากรใช่ไหมคะอย่างเช่นสมมติว่าตระกูลบุญนาคก็เป็นเจ้าภาษีในอากร
ครับอืม อืม อืม อืม
แล้วตระกูลบุญนาคเนี่ยก็เซ็นสัญญากับกษัตริย์ว่า
ครับ
จะส่งภาษีให้กษัตริย์สมมติว่าปีละหนึ่งร้อยบาท
อืม
สมมติว่าขุนนางตระกูลบุญนาคเนี่ยเก็บได้ปีละห้าร้อยบาท
อืม อืม
ก็
ส่งให้
ส่งให้แค่หนึ่งร้อยบาทแล้วตัวเองก็เก็บไว้สี่ร้อยบาท
ร้อยบาท อืม
ทรัพยากรที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินทั้งไพร่พลกำลังอะไรทั้งหมดเนี่ยก็สามารถสะสมกำลังแล้วก็เป็นคู่แข่ง
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ต่ออำนาจของคนที่เป็นกษัตริย์ได้
อืม
เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรคนที่พอขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยจะต้องพยายามหาทางแต่งงาน
อืม ฮะอืม
กับบรรดาลูกหลานของขุนนางนะคะที่มีอำนาจเพื่อที่จะเป็นการรับประกันความมั่นคงด้วย
ใช่ อืม ครับ คานอำนาจอืม ครับ
ทีนี้สิ่งที่รัชกาลที่ห้าทำก็คือว่าเพื่อลดทอนอำนาจของขุนนางนอกจากจะยกเลิกการเกณฑ์
ครับ อืม
ไพร่แล้ว
อืม
โดยให้มาจ่ายเงินแทน
ภาษี
จ่ายเงินแทนเนี่ยไม่ต้องไปจ่ายผ่านขุนนางแล้วด้วยนะคะสร้างเขาเรียกว่ากรมพระคลังข้างที่
ครับ อืม
แล้วก็สร้างภาษีรัชชูปการเพื่อที่จะให้ภาษีนั้นค่ะคุณอาจเดินทางมาที่พระมหากษัตริย์โดยตรง
ครับ อืม อืม
เดินทางมาที่สำนักพระคลังข้างที่โดยตรงแล้วก็ไม่ผ่านมือของกษัตริย์อีกต่อไป
ครับ อืม คุณนาง
เอ้ยไม่ผ่านมือขุนนางอีกต่อไป
ครับ
อีกอันหนึ่งนะคะเขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่นนะคะเมื่อตระกูลบุญนาคได้ประโยชน์จากการค้าระหว่างประเทศแต่อุปสรรคสำคัญต่อการขยายตัวทางการค้าที่ยังดำรงอยู่นะคะ
อืม
ก็คือเอ่อ การที่ระบบไพร่และทาสยังมีนะคะจริงๆแล้วตระกูลบุญนาคเนี่ย
อืม
เคยเสนอมาตรการที่จะยกเลิกระบบนี้ในช่วงที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการแทนรัชกาลที่ห้า
ครับ อืม
แต่ก็ปรากฏว่าถูกต่อต้านจากพวกเจ้านายด้วยกัน
อืม ครับ
นะคะต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ก็จะต้องมีการจ่ายเงินเดือนพอไปเอาภาษีมาแล้วใช่ไหมคะไปยกเลิกไพร่เขามาแล้วเนี่ย
อืม ครับอืม อืม
แล้วยังจะมีการยกเลิกทาสอย่างเป็นขั้นตอนซึ่งใช้เวลาถึงสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยคุณนัน
อืม
ก็เลยจะต้อง จ่ายใช้วิธีต่อไปนี้ขุนนางจะมาขึ้นตรงกับกษัตริย์มากขึ้นด้วยการเป็นข้าราชการของกษัตริย์เพราะฉะนั้นขุนนางก็เลยจะต้องรับเงินเดือนจากกษัตริย์นะคะเพราะฉะนั้นการปล่อยเขาบอกว่าการปล่อยไพร่ให้เป็นเป็นผู้ผลิต
อืม อืม ก็จ่ายเงินเดือน ครับ อืม อืม
ก็คือแทนที่จะเอาไพร่มาใช้แรงงานฟรีก็เอาไพร่ไปทำนาแล้วก็เก็บภาษีอาจารย์อภิชาติบอกว่า
อืม อืม
เป็นการยิงนกสองตัวด้วยกระสุนนัดเดียวของรัชกาลที่ห้า
อืม
ประเด็นที่เป็นปัญหาก็คือว่า ถ้าหากรัชกาลที่ห้ายังไม่สามารถจ่ายเงินเดือนให้ชนชั้นเจ้านายได้ตราบใดที่ยังไม่สามารถยึดอำนาจการคลังจากตระกูลบุญนาคได้คุณอาจเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำคู่กันนะคะ
อืม ครับ
รัชกาลที่ห้าก็เลยจะต้องทำการปฏิรูปการคลัง
อืม
โดยการจัดทำหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นมาในปี
ที่พัก
สองพันสี่ร้อยสิบหก
อืม
เพื่อรวมศูนย์อำนาจทางการคลังเข้าสู่ตัวพระองค์เอง
อืม
ทีนี้ตัวนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นการตอบคำถามว่า
อืม
ข้อที่สาม
ครับ
ก็คือการพยายามรวมอำนาจรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ยคือบริบทที่ทำให้จะต้องไปยกเลิกระบบไพร่และทาส
รวมศูนย์ อืม
คุณอาจพอจะเชื่อมโยงได้หรือยังว่า
ใช่
รัชกาลที่ห้าไม่ได้เริ่มต้นในการบอกว่าฉันจะสร้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
อืม
ฉันจะทำการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง
อืม
แต่รัชกาลที่ห้าเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าทำอย่างไรจึงจะลดอำนาจขุนนางที่คุกคามพระองค์อยู่ทุกวัน
อืม อืม
เช่นขุนนางตระกูลบุญนาค
คุณตูนบุญนาคนะฮะ
เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่า ยกเลิกระบบการเกณฑ์ไพร่พล
ครับ
ยกเลิกทาสเมื่อยกเลิกไพร่กับทาสแล้วจะต้องจ่ายเงินเดือนให้ขุนนาง
อืม อืม อืม
จ่ายเงินเดือนให้ขุนนางแทนจะต้องทำยังไง
ครับ
ก็จะต้องยึดอำนาจการเก็บภาษีจากขุนนาง
อืม คุณนางมา
มาไว้ที่ตัวกษัตริย์เพราะฉะนั้นจึงตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นมาไอ้สามอย่างทั้งหมดเนี่ยคุณอาจมันก็เลยทำให้พระองค์จะต้องทำการปฏิรูปการเมืองด้วยในเวลาเดียวกัน
ท้องพระคลังข้างที่ อืม อืม ครับ อืม อืม
นั่นก็คือทำการปฏิรูประบบบริหารราชการทุกอย่างเพื่อเอาอำนาจมาไว้
ครับ ส่วนกลาง
ที่ตรงกลางนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยของการเลิกทาสเนี่ย
อืม อืม
มันจึงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าวันหนึ่ง เกิดบรรลุแสงสว่างอะไรขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าจะต้องเลิกทาสนะคะแต่มันเกิดมาจากปัจจัย
Enlightenment ครับ บริบทต่างๆอืม
ทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกก็คือการขยายตัวทางการค้า
อืม
การเซ็นสนธิสัญญาบาวริง
สัญญาเบลริง
การขยายตัวของการค้าข้าวส่วนปัจจัยภายในก็คือเพื่อที่จะ
อืม ลดทอนอำนาจ
ลดทอนอำนาจหรือเพื่อที่จะคานอำนาจหรือลดอำนาจของขุนนางที่คุกคามความมั่นคงของสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะคุณผู้ชมก็หวังว่าเราจะได้ทำความเข้าใจนะคะบริบทแวดล้อมของการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้าได้มากขึ้นวันนี้คิดเล่นเห็นต่างต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ